ผมเอาเอกสารมาให้นะครับ
พึก เมื่อคืนพี่โทรไปอ่ะ ทำไมพึกไม่รับสายหืม
ยังจะมาถามอีกเหรอ ว่าทำไมผมไม่รับสาย
พี่ก็คิดว่า พึกมีคนนอนอยู่ด้วยแล้ว พึกจะไม่มีเวลาคุยกับพี่ซะอีก
พี่ทำกับผมขนาดนี้ ยังจะมีหน้ามาหาเรื่องผมอีกเหรอ
พี่ก็แค่ห่วงคนของพี่อ่ะ
คนของพี่ พี่พูดอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ มะปรางต่างหากคนของพี่อ่ะ ไม่ใช่ผมหรอก
พึกก็รู้ ว่าการแต่งงานของพี่กับมะปรางมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ พึกก็รู้ใช่ไหมว่าพี่รักใครอ่ะ พึกคิดว่าพี่มีความสุขนักเหรอ ที่พี่ต้องแต่งงานกับมะปรางอ่ะ
แล้วผมอ่ะ พี่ให้ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวพี่ ผมต้องรู้สึกยังไงเหรอพี่ พี่คิดได้ยังไงอ่ะ ต่อให้ผมรู้นะ ว่าพี่ต้องแต่งงานกับมะปรางเพราะโดนบังคับอ่ะ แต่พี่นอนเตียงเดียวกับมะปรางทุกคืน พี่นอนกอดกับมะปราง เหมือนที่พี่กอดผม พี่มีอะไรกับมะปราง เหมือนที่พี่มีกับผม แล้วผมต้องทำตัวยังไงเหรอพี่ ผมต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้พี่ มองดูพี่แต่งงานกับคนอื่นแล้วก็ มีความสุขยินดีกับพี่อย่างนี้เหรอ
งั้นพึกเลิกกับพี่ไหมล่ะ
ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนี้
เพราะพี่รักพึกไง รักมากด้วย นี่ถ้าพี่เลือกได้นะ พี่อยากจะอยู่กับพึกไปตลอดชีวิตเลย แต่พี่ไม่อยากเห็นพึกเจ็บ พี่ไม่อยากรู้สึกว่าพี่เป็นคนเห็นแก่ตัวมากไปกว่านี้
แล้วถ้าผมบอกว่า ผม ไม่เลิกล่ะครับ
พึกแน่ใจเหรอว่าพึกทนได้
ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าผมจะทนได้ไปอีกนานแค่ไหนอะ แต่ว่าตอนนี้ ผมรักพี่ ผมอยากอยู่กับพี่
ต่อให้พี่ต้องแต่งงานกับมะปราง พึกก็ยังจะอยู่กับพี่ใช่ไหม
ถ้าพี่รักผม ผมก็จะไม่ไปไหนครับ
พึก ขอบคุณมากนะพึก ที่พึกไม่ทิ้งพี่
พี่สินคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่สินครับผมกลับไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับ
เชิญ
ครับ เชิญครับ
มีอะไร รู้แล้วเดี๋ยวฉันไป จะเอาไงกับมันดีวะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่ นั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว ทำอะไรต้องซ่อนต้องหลบ ยังอดทนก็ได้คบกันไป ไม่มีคำว่าเมื่อไร อยากเมื่อไรจะมา คำว่ารอสักวัน มันก็เป็นแค่เพียงสัญญา ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่า